สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ช่องธกสอุบลราชธานีพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีครับ ซึ่งเราไม่ได้พาคุณผู้ชมมาช้อปปิ้งมาดูหนังหรือมาทานข้าวนะครับแต่เราจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวชมงาน Thailand Smart Money ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับณบริเวณชั้นหนึ่งห้างเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีซึ่งในงานนะครับจะมีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวตามผมเข้าไปดูกันเลยครับ ซึ่งเป็นเทศกาลการเงินการลงทุนโดยการผนึกกำลังของสถาบันการเงินชั้นนำหลายแห่งนะครับมาออกบูธนำเสนอผลิตภัณฑ์ของสถาบันการเงินเหล่านั้นนะครับพร้อมกับโปรโมชั่นและก็เงื่อนไขพิเศษเฉพาะในงานพร้อมมอบความรู้ผ่านการสัมมนาหัวข้อต่างๆจากกูรูชื่อดังนะครับจัดโดยหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจ นี่เลยครับบูธของธกสนะครับวันนี้นอกจากมีผลิตภัณฑ์ทางด้านการเงินไม่ว่าจะเป็นด้านเงินฝากหรือด้านสินเชื่อนะครับ แล้วก็ยังมีลูกค้านะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตนะครับอาหารนะครับก็คือปลาส้มนะครับมาเปิดร้านจำหน่าย นะครับผลิตภัณฑ์ของร้านนะครับให้กับผู้ที่มาร่วมงานนะครับเดี๋ยว จะมีอะไรนะครับน่าสนใจหรือว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรมาขายบ้าง เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันเลยครับ ครับวันนี้มีอะไรมาขายบ้างครับ
สวัสดีค่ะปลาส้มโขงเจียมนะคะ ของเราก็จะมีเป็นพวกปลาส้มค่ะ ก็จะมีแบบไร้ก้างแล้วก็แบบมีก้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันตั้งแต่ปลาชิ้นแรกเลยเนาะอ่าเราจะเริ่มกันที่ส้มปลาตองจะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นส้มปลาตองกายนะคะ ลูกค้า อันนี้จะไม่ผสมแป้งนะคะ เป็นเนื้อล้วนไม่มีก้างนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบทานแบบไร้ก้างนะคะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งจะเป็นส้มปลาอีตูเดี๋ยวสักครู่นะคะ ปลา ขอยืมหน่อยค่ะแป๊บนึง แล้วอันนี้จะเป็นส้มปลาอีตูนะคะ จะเป็นแบบไร้ก้างเหมือนกันค่ะ จะอยู่ในกระปุกนะคะ ตัวนี้จะได้ที่หนึ่งนะคะ ระดับประเทศนะคะ ได้อย.ได้ห้าดาวทุกชิ้นนะคะปลาส้มของเรานะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าที่ชอบส้มปลามันๆเนาะ ปลามันก็จะเป็นปลาเทโพสำหรับใครที่ทานปลามันได้นะคะ ปลาหนังนะคะ เป็นปลาเทโพจะเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ในถุงนะคะ มีพุงทุกถุงนะคะ จะไม่มีหัวทุกถุงเนาะ ปลาเทโพนะคะ จะอยู่ในตระกูลบึกสวายนะคะ แล้วก็จะเป็น ยืมหน่อยนะ แล้วก็ปลาปากปลาตะเพียนจะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นไซส์นี้ไซส์เล็กนะคะ มาดูทางนี้ได้ ของเรานะคะอ่าต้องแจ้งลูกค้าก่อนเนาะสำหรับลูกค้าที่ชอบทานข้าวเยอะนะคะ แนะนำให้เป็นของทางโคราชเนาะโคราชจะเป็นข้าวเยอะข้าวแน่นนะคะ เต็มพุงนะคะ ส่วนยโสนะคะจะเป็นก้างนิ่มก้างละลายนะคะ แต่ของเรานะคะจะเป็นก้างนิ่มอย่างเดียว ข้าวไม่เยอะนะคะ ไม่ใช่ก้างละลายนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจลองเอาของเราไปทานดูได้ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ส้มปลาอีตูแบบมีก้าง จะเป็นตัวนี้นะคะ อีตูนี้จะเป็นชื่อเฉพาะของแม่น้ำโขงนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ จะไม่มีหัวนะคะ มีพุงทุกถุง มีหางทุกถุงนะคะ อันนี้สำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบปลามันนะคะ ไม่ชอบปลาหนังก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ ก็ของทางร้านเราก็จะเอามาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นเพิ่มนิดหน่อยก็จะเป็นปลาแห้งนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบปลาแบบเป็นตัวเล็กๆทอดทานได้เลย ก็จะเป็นพวกนี้ได้เลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาไม่ทันงาน Thailand Smart Money สามารถติดต่อซื้อได้ที่ไหนครับ
อ๋อ ติดต่อนะคะ สามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook นะคะ โอท็อปปลาส้มโขงเจียมครูหยอยนะคะ หรือถ้าใครนะคะ ได้แวะมาเที่ยวโขงเจียมนะคะ แวะมาได้เลยนะคะ ของเราจะเป็นศูนย์วิสาหกิจชุมชน ศึกษาดูงานได้นะคะ ลูกค้าลงมาจากเนินเขานะคะ ร้านจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ อยู่ข้างๆกับรีสอร์ทพีระดาเลยนะคะ
เบอร์โทรศัพท์เหรอครับ มีเบอร์โทรศัพท์ไหม
เบอร์โทรศัพท์นะคะ จะติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ หก สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ของคุณบี้นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ หก ค่ะ ของตัวดิฉันเองนะคะ ชื่อปุยฝ้ายค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่บูธธกสในงาน Thailand Smart Money อุบลราชธานี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ วันนี้ธกสมีผลิตภัณฑ์เงินฝากดีๆ มาแนะนำให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งให้ผลตอบแทนสูงสุดถึง หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะคะ คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถแวะมาที่บูธธกสเซ็นทรัลอุบลราชธานีได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ชีวิตคนไทยที่เรายกขึ้นมา
สำหรับผู้ชมท่านไหนที่สนใจผลิตภัณฑ์ด้านสินเชื่อนะคะในงาน Thailand Smart Money ที่บูธธกสของเราก็มีบริการสินเชื่อที่หลากหลาย พร้อมให้บริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อนวัตกรรมดีมีเงินทุน สินเชื่อสานฝันสร้างอาชีพ สินเชื่อเสริมแกร่ง เอส เอ็ม อี เกษตร ผู้ชมท่านไหนที่สนใจสามารถแวะมาหาเราได้ที่บูธหรือติดต่อได้ที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ
ฉันจะทำให้มากกว่านั้น ให้ชีวิตของเธอกับฉัน เคียงข้างกันเรื่อยไป ให้เธอทำในสิ่งที่รัก ให้เธอรักในสิ่งที่เข้าใจ ทุกสิ่งคือความห่วงใยจากฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อได้ที่
นี้
ที่ทุกค่ะ
และนี่คือความห่วงใยจากฉันเสมอ